มีโอกาสเหมือนกันที่องค์กรเนี่ยเสียลูกน้องที่ยอดเยี่ยมไปคนหนึ่งแล้วก็ได้หัวหน้างานที่เร็วๆมาเองก็ทำมาก็แล้วกันนะอย่ามาถามอะไรมากถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยลูกน้องจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่จำเป็นต้องมีแกก็ได้นี่หว่านะ สวัสดีครับผมนพจาก CEO Noppakrit นะครับผมมีความตั้งใจที่จะแบ่งปันเรื่องราวความคิดสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการหรือคนที่ริเริ่มที่จะสร้างธุรกิจนะครับเพื่อยกระดับมุมมองความคิดไปสู่ความคิดระดับธุรกิจมหาชนคือพูดถึงเส้นทางอาชีพของลูกจ้างเนี่ยความใฝ่ฝันหนึ่งที่เป็นความใฝ่ฝันร่วมก็คือเราอยากเป็นหัวหน้างานทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราได้เป็นหัวหน้าคนสักทีหนึ่งแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่องค์กรเนี่ยเสียลูกน้องที่ยอดเยี่ยมไปคนหนึ่งแล้วก็ได้หัวหน้างานที่เร็วๆมาคำว่าหัวหน้าสันดานเลวในความหมายของผมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของนิสัยอย่างเดียวมันเป็นเรื่องราวที่มันทำบางสิ่งบางอย่างโดยไม่รู้ตัวแล้วทำให้ลูกน้องเนี่ยไม่อยากอยู่ด้วยมันก็อาจจะมีส่วนผสมบางเรื่องมาจากอุปนิสัยมาจากพฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกมาจนลูกน้องรู้สึกได้แล้วก็เริ่มถอยตัวออกมา จะทำยังไงเพื่อทำให้เราไม่เป็นหัวหน้าสันดานเลวสิ่งที่ต้องระวังมีห้าเรื่องหลักๆเรื่องที่หนึ่งเนี่ยจงอย่าเป็นหัวหน้าที่เป็น messenger หรืออย่าเป็น manager ที่เป็น messenger เราถูกแต่งตั้งเป็นหัวหน้าเป็น manager แต่เราทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารหมายถึงอะไรหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราจะอ้างข้างบนเสมอไม่กล้าแสดงตัวเวลาหัวหน้าของเราอีกทีเขาสั่งงานเรามาเราก็ไม่ได้ไปประมวลผลไม่ได้ไปแปลงข้อความอะไรละส่งต่อข้อความนั้นให้กับลูกน้องเลยซึ่งจริงๆลูกน้องเราต้องการแปลงสารให้เป็นรูปธรรมเพื่อให้เขาเข้าใจมากขึ้นพอเขาถามว่าพี่นี่มันหมายถึงอะไรเหรอเราก็ไม่รู้นะพี่เขาสั่งมาเองก็ทำมาก็แล้วกันนะอย่ามาถามอะไรมากถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยลูกน้องจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่จำเป็นต้องมีแกก็ได้นี่หว่านะแกนี่มาคั่นรายการเฉยๆทำให้ฉันนี่หมดโอกาสที่จะคุยตรงกับหัวหน้าใหญ่ด้วยซ้ำเขาก็เริ่มคิด negative นะนี่ข้อนี้สำคัญมากๆข้อต่อมาข้อที่สองความคิดข้าเป็นใหญ่ถูกต้องเสมอเวลาคนอ้าปากจะแสดงความเห็นอ๋อกูรู้ละกูรู้ละไม่ต้องพูดไม่ต้องกูรู้ละ ยึดถือความคิดตัวเองเป็นใหญ่แม้ความคิดมันจะไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันละแต่ก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ตรงนั้นทำให้เป็นคนที่ไม่รับ feedback บรรยากาศการทำงานมันเป็นบรรยากาศแบบเผด็จการทุบโต๊ะสั่งการไม่มีไอเดียใหม่ๆมาต่อยอดในที่สุดทำไปทำมาองค์กรหรือหน่วยงานนั้นจะเกิดความเสียหายเยอะเพราะไอเดียมันไม่ได้ผลและถูกเผด็จการกดทับไว้ในที่สุดคนก็จะเริ่มเบื่อและที่สำคัญก็คือ ไอ้ หัวหน้างานแบบนี้เนี่ยมักจะไม่รู้ตัวด้วยนะ จะคิดว่าเรานี่แหละคือความสุดยอด แล้วก็มักจะคิดว่าเราเป็นคนที่ฟังความเห็นคนอื่นด้วยนะ มันแปลกมากเลย ดังนั้นจงเปิดมุมมองให้กว้าง แล้วรับฟังความคิดเห็นคนอื่น เยอะเยอะขึ้น เพื่อมาประมวลผล อย่ายึดติดว่าการผลักดันความเห็นของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการได้รับการยอมรับ ให้แบ่งความดีความชอบไปหาคนอื่นแบบทั่วถึง เราก็จะได้ไอเดียใหม่ที่ขับเคลื่อนและสร้างพลังทั้งทีมได้ด้วย ข้อต่อมาข้อที่สามนะครับ เอาดีเข้าตัว เอาชั่วใส่ลูกน้อง นั่นหมายถึงว่าเราจะเป็นคนที่รับชอบอย่างเดียวแต่ไม่รับผิด ถ้าเป็นผลงานดีแล้วก็เป็นชั้นไว้ เป็นชั้นไว้ แต่ถ้าผลงานพลาดขึ้นมา เป็นเพราะลูกน้องฉันไม่เกี่ยวกับฉัน แบบนี้เราเรียกว่าเป็นคนที่เอาดีเข้าตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ลูกน้องจะรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมนะ เวลาเราคิดไอเดียนั้นก็เสนอหัวหน้าและ แล้วหัวหน้าก็เป็นคนยอมรับให้ทำ แต่พอทำพลาดแล้วไงเป็นเราคนเดียวที่ต้องรับความผิดนี้นะนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญที่การเป็นหัวหน้าคนที่ดีเนี่ยต้องได้ทั้งใจแล้วก็ได้ทั้งสมองและแรงจากผู้คนของเราด้วย จากการเป็นคนที่เปิดใจกว้าง แล้วอย่ามองว่าการรับผิดเป็นความเสียหาย แต่การรับผิดแทนทีมงานเนี่ยถือว่าสิ่งที่ได้มาก็คือได้ปรับปรุงแก้ไขกับได้ใจทั้งทีมในการทำครั้งต่อไปให้มันมีพลังที่สูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายคนก็มีคำถามในใจนะ เฮ้ย สำคัญแค่ไหนที่จะได้ใจลูกน้องเราก็มี เราเป็นหัวหน้าก็มีอำนาจในการบังคับบัญชาอยู่แล้วนี่ การบังคับบัญชาได้แต่การส่งมอบทางร่างกายที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกผสม แต่เมื่อได้ใจคนเนี่ยคนคนหนึ่งก็จะสามารถทุ่มเทสร้างผลงานให้มากกว่าได้แค่ร่างกายเนี่ยสิบเท่าตัว เวลาได้ใจเนี่ยจะทำชั่วโมงเสริมวันหยุดจะรับโทรศัพท์จะคิดงานยังไง มันทำได้หมดไม่เคยบวกลบคูณหาร แต่ถ้าไม่ได้ใจแล้วก็รับรองว่าชั่วโมงเริ่มงานกับชั่วโมงกลับบ้านเนี่ยถือว่าเป็นจบกัน พอกลับไปนี่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการงานละ ดังนั้นความคิดสร้างสรรค์กับผลงานชิ้นโบแดงมันก็จะมีความต่างกันเยอะเลย ข้อต่อมาข้อที่สี่นะครับ จงอย่าเป็นคนให้ยาหอมลูกน้องแต่ไม่สามารถส่งมอบตามคำมั่นสัญญาได้ เรื่องนี้ลูกน้องจะตีความว่าหลอกใช้นะหลอกใช้ เฮ้ยบอกว่าเนี่ยตั้งใจทำนะ เดี๋ยวปีหน้าจะเลื่อนตำแหน่งให้ เดี๋ยวจะปรับเงินเดือนให้เท่านั้นเท่านี้ เดี๋ยวจะเสนอให้มีใบประกาศเกียรติคุณอะไรต่างๆก็ว่าไป แต่สุดท้ายเนี่ยเอาความดีเข้าหาตัวเองผลงานที่ลูกน้องทำได้ประโยชน์ตกกับตัวเองคนเดียว นี่ก็ถือว่าอันตราย ดังนั้นเวลาเรา จะให้คำมั่นสัญญาอะไรให้ความหวังอะไรกับลูกน้องเนี่ยเราต้องรับผิดชอบให้ได้จริงเราต้องมีอำนาจในการให้สิ่งนั้นจริงจึงไปพูดคุยกับลูกน้องได้นะนี่เป็นหัวใจสำคัญถ้าเรารับปากแล้วสุดท้ายเราทำไม่ได้ตามที่รับปากเนี่ยถือว่าเราผิดคำพูดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกน้องจะให้เครดิตเราน้อยลงแล้วจะไม่เชื่อเราอีกพอเรามาใช้มุกเดิมบอกว่าเฮ้ยนี่มาช่วยกันสร้างตรงนั้นตรงนี้ให้เกิดขึ้นเดี๋ยวพี่จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เขากลายเป็นไม่เชื่อละเพราะเราไม่น่าเชื่อถือจากการที่เราส่งมอบไม่ได้ข้อสุดท้ายนะครับ จงเป็นคนที่มีทั้งความเก่งและมีคุณลักษณะที่ดีนะหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของการเป็นคนดีและคนเก่งมาผสมกันละเวลาผู้คนทำงานเนี่ยถ้าเป็นหัวหน้าคนอื่นคุณลักษณะจะสร้างผลกระทบให้คนอื่นมากกว่าความเก่งใครๆก็พัฒนาความเก่งได้ตามระบบคนเก่งมีเยอะไปหมดเลยแต่คนที่มีคุณลักษณะที่พร้อมดีกับคนอื่นไปด้วยอันนี้หายากขึ้นอย่างเช่นเรื่องของความซื่อสัตย์ไว้วางใจได้ความจริงใจความมีเมตตาผสมเรื่องของการต้องการสนับสนุนลูกน้องให้ประสบความสำเร็จการที่เราเป็นคนที่มีหัวใจเป็นธรรม ไม่เลือกว่าเป็นคนของใครไม่ double standard และเป็นคนที่เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่เอาเปรียบองค์กรเป็นคนที่คิดพูดทำส่งเสริมการเจริญเติบโตร่วมกันเสมอเนี่ยพวกนี้คือคุณลักษณะที่สำคัญสำคัญที่ต้องตีคู่กันมากับเรื่องของความเก่งถ้าเราดูแลเรื่องนี้ได้เนี่ย เราก็จะเป็นหัวหน้าที่ได้ใจคนดังนั้นในเรื่องราวเกี่ยวกับหัวหน้าสันดานเลวเนี่ยสิ่งที่เราต้องระมัดระวังและดูแลก็คือเราต้องเป็นหัวหน้าที่สามารถ support ลูกน้องให้สร้างผลงานเพื่อสำเร็จร่วมกันเป็นทีมเป็นฝ่ายของเราได้โดยเริ่มต้นใส่ใจดูแลพัฒนาทั้งความเก่งของตัวเราและของลูกน้องเรารวมถึงพัฒนาคุณลักษณะของตัวเราและของลูกน้องเราด้วยถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราก็จะเป็นหัวหน้าที่มีทีมที่มีพลังที่ยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นพิชิตได้ทุกเป้าหมายที่ท้าทายเราตลอดไปชอบไม่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาก็จะเสริมมุมมองความคิดที่ทำให้ผมมีความเข้าใจกว้างขึ้นลึกขึ้นแล้วก็มีมุมมองที่ไกลขึ้นพร้อมที่จะเอากลับมาเพื่อแบ่งปันให้กับทุกๆคนเพื่อให้เราได้สิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะครับและถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเช่นเคยและเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามกันต่อไปนะครับ